สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ป่ายางในเช้านี่หนาวพี่น้องจ้า หนาวหนาวหนาว เช้านี้หนาวนะคะ น้ำยางสิไหลดีอยู่บ่เบิ่งมึงดู น้ำยางจะไหลดีไหม เลาะป่ายางก่อนพี่น้องจ้า พอดีผ่านมาเห็นน้องชายกำลังกรีดยางอยู่ หากระส่งน้องนารินไปโรงเรียนแล้วก็ ลงมาสวนพี่น้องจ๋า ลงมาสวน ส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วก็มาสวนนะคะ เดี๋ยวอัน ทางผ่านพี่น้องจ๋าทางผ่าน ทางผ่าน ป่ายางทางผ่านไป สวนคุณยาย แวะแวะป่ายางสักก่อน แวะป่ายางก่อนแล้วค่อยไปหาคุณยาย ป้าน้ำยางเป็นตะกออกดีแท้เอาแล้วขี้อันนี้มันเอาใส่อันนั้นได้อยู่บ่
ที่ไหน
ขี้อัน
หน้าอย่าง
เออนี่ขี้อันใส่ถ้วยได้อยู่บ่
ได้ สองเดือน
เขาขายอันถุงละยี่สิบบาทก็บ่ได้หลายได้ เขาขายถุงละยี่สิบบาทก็กำนึง อ๋อ
ฝาแฝด
บอกพี่น้องจ้าเบิ่งนี่เบิ่ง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 เอาบ่ได้เอาออกบ่ขี้อันเก่ามันคือเป็น ยางอยู่ น้ำยางออกดีคัก น้ำยางออกดีคัก
เวลาแปดนาฬิกา
อืมมันหนาวมื้อนี้พี่น้องจ้าเบิ่งนี่
ตามาเปิด
กำลังสิเมื่อหน้าพี่น้องจ้ากำลังสิไปหาคุณยายแวะเบิ่ง แวะเที่ยวป่ายางสักก่อนจักหน่อย อืมต้นบ่ใหญ่ปานใดได้นี่ จักเมตรแล้วนี่ หรือว่าเก็บตลอด
งานเขียนในเก็บนะ ต้องหากิน จะมี สองสองสามหนึ่ง
เต็มแล้วก็เก็บเต็มแล้วก็เก็บจักจักเมตรเอาไปด้นได้หลายยังเอาไปพี่น้องจ้าเพราะว่าบงขายมันไกล
ร้อยสองร้อยโล
บงขายมันหันผูกสองร้อยกิโลพู มันได้หลายก็ยังเอาไปเทิดละหลายๆ เพราะว่าทางบ้านเฮามันบ่ค่อยมีโรงโรงรับซื้อยางเนาะมันบ่ค่อยเปิ้น บ่ว่าบ่ค่อยดอกบ่มีเลยล่ะบ่แม่นมีป่าเดียวนี่บ่ เบิ่งผู้ลมมันแห้ง น้ำยางมันปลิว มันจะได้เขียดต้นใหญ่นี่บ่ เขียดต้นใหญ่นี่ ตัดฮะ อ๋อเบิ่งน้ำยาง น้ำยางออกดีคัก ป่ายางก็ใกล้หนทางใกล้เฮือนพี่น้องจ้าอยู่ตีนบ้านนี่ อ๋อ เอ้า บ่แม่นอันนั้นหะบ่บ่แม่นลูกอัน ผู้อันแม่นาปอกหั่นเด้บ้านบ้านดอนหั่นเด้
เรียนลูกระนาดไว้ให้เพิ่นหินไปเลย
เบิ่งผู้อืม ยางก็เป็นราคาพี่น้องจ้าปีนี้ฮะ ยางก็เป็นละส่วนเทิงๆผู้ของตาเลยผู้ แบ่งคนละครึ่ง ของคุณตาแซม ส่วนทางใต้ละของลูกชาย ทางเทิงละของพ่อ อืม เริ่มกรีดงามแล้วเริ่มกรีดงามแล้ว ใบหล่นแล้วได้นี่ กำลังแตกใบใหม่
ถึงใบสิล่นก็สร้างของเฮามันสมบูรณ์ก็คือมันมีน้ำตลอด
ผู้ใบหล่นก็หาแตกใบใหม่แล้วพี่น้องจ๋าบ่ได้พัก
เพราะว่าเฮา พักบางมือสองมือนี่กัน
กรีดตลอดกรีดตลอดแต่ใบมันก็แตกแล้วล่ะ ใบยางมันแตกแล้วใบอ่อนมันแตก โอ้ยบ่สมบูรณ์แนวใด ใส่ตลอดกาล อันใดเต็มก็แกะไปนำบ่ อันใดเต็มถ้วยก็แกะไปนำ อากาศหนาวได้มื้อนี้กับหมู่บ้าน ล่มหั้นแล้ว
ขยับถ้วยขึ้นไป
อ๋อตัวนี้จังสิเต็มล่ะ
ขยับถ้วยขึ้นไปมันมัน ไปได้
ตัวนี้คือเปิดตามสตัวนี้
โอ้ยมัน ขีดต่อหน้าเขา มาขีดต่อหน้าเก่าไป คือท่านเพราะเซาะมันเป็นบาดแผลเพียบเลย
โอ้ตาเราบ่ได้อันนั้นได้
โอ้ กินแล้วมันบ่ตายดอกเป็นไดคำนี้
บ่ได้ซื้ออันนั้นมาอันน่ะ
ปูนขาวปูนแดงมาทา
บ่ได้ซื้ออันนั้นมาเออบ่ได้ซื้ออันอันนั้นมาทาหน้าอย่าง รักษาหน้ายาง น้ำแดงๆค่ะ เอาอันอันน่ะปลายจุ่มๆแล้วก็ปลายไปจุ่มๆแล้วก็ปลาย
นี่โลกมันบ่ตายดอกคนละ
มันบ่ตายดอกมันหันหน้ายางมันหัน
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ เราบอกอย่างนี้
กรีดเอาโลดดิ
สิคัดพลังศรัทธาได้บ่จ๊ะ
ของเจ้าของ
ขัดพลังศรัทธาบ่ได้เด้ กรีดอยู่หรอกรีดรับผิดชอบบ่ได้ขายเองเด้
มองพอ
ผู้ใดผู้ขายฮะผู้รับผิดชอบสิได้นี่ฮะ จะไปเอียงครับ อันนี้ใส่ไปเลย เอาละยานแต่มันถือเกียนเพิ่นมากรีดยามใดรถ จำมับ คู่ต้น
ตาเอาน้ำยาง เอาน้ำยาง
แต่บาดแผลเพียบ
บาดแผลเพียบ
เขาก็ได้ซอยถอยออกมาบัดนี้
เบิ่งภูแก่น
แม่นอยู่เข้าเกียนที่แรกมัน ไหลดีฮะ เวลาถอยออกมาทีแล้วบัดนี้น้ำยางมันบ่อยากไหล
แป๊บเดียวนึงได้ละต้นนึงก็ได้ ควัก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 
แบบอยู่กลางคืนนี่สิได้ครับ
แป๊บเดียวหนึ่งต้นยางห้าหกร้อยต้นพี่น้องจ๋า เต็มที่อันยังไม่ได้เปิดก็ประมาณ เจ็ดร้อยเต็มที่เต็มที่เต็มที่แล้วบ่เกินนี้ บ้านสวนยาง ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย เออ บ้านสวนยางพี่น้องจ้าเดี๋ยวก็มานอนอยู่อัน ป่ายางละกะ แถวนี้กรีดแล้วแล้วแถวนี้ แถวนี้กรีดเสร็จแล้ว โอ้ยหนาวเด้ พี่น้องจ๋า สังคือหนาวกระดอกกระเดียแท้ นี่เด้เพิ่นกรีดนะ หนาวกระเดียกระดอหนาวกระดอกระเดีย เก็บบรรยากาศป่ายางให้เบิ่งพี่น้องจ้าเช้านี้ มันหนาวพิลึกพิลืออหลีเด้อฮะเดนี่ นี่ บัดนี้ก็ท่ายอดบัดนี้เนาะพี่น้องจ้า บัดนี้ก็ท่าหยอดท่าหยอด เก็บบรรยากาศป่ายางให้เบิ่งพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ละนะมนิสาก็ลงมาทางนี้ละพี่น้องจ้า นี่ฮะเดะอันนั้นก็หมู่บ้านฮะเดะอันนั้นก็บ้านมนิสานะไปทางนะ บงหลังคาแดงๆค่ะ อยู่ตีนบ้านนี่พี่น้องจ้าสวนลงมาแป๊บเดียว โอ้ยหนาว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  เนี่ยหนทาง หนทางลงมาหนทางเมื่อ เบิ่งผู้ควายมนิสา ท้องนาเต็มไปด้วยน้องบอน้องควายนะคะพี่น้องจ้าเนี่ย ทุ่งนามนิสาหน้ามนิสาอะไรเนี่ย ขึ้นไปฮอดพูนขึ้นไปฮอดป่าคุณยายพูน ขึ้นไปฮอดสวนคุณยายพูน ทางนี้ก็จะเป็นป่ายาง ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมนิสาแก้วดีพี่น้องจ๋า คลิปนี้สวัสดีค่ะ ลมหนาวกระดอ บรรยากาศบรรยากาศยามมื้อเช้าเป็นตาอยู่คักพี่น้องจ๋าบ้านมนิสา โอ้น เลี้ยงงูเลี้ยงควายกรีดยางไปนำน้องสายก็ได้ บ๊ายบาย